ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนาสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ ในงวดวันที่ 27 ตุลาคมนะครับ พศ 2564 นะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วแนวทางก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ ก็เข้า 61 นะครับ ทางสปป.ลาวนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเด่นมาแล้วนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาก็คือเลข 0 กับเลข 1 นะครับ สายวิ่งสายรูด0กับ 1 นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เด่น0นะครับก็จะมี 10 นะครับ 06 นะครับ แล้วก็ 07 นะครับ สำหรับเด่น0นะครับก็มี 3 คู่นะครับ สำหรับเด่น1นะครับก็จะมี 18 นะครับ 61 นะครับ 01 นะครับสำหรับเด่น1ก็ 3 คู่นะครับ สายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับ เพื่อความชัวร์ สำหรับชุด 3 ตัวก็มีนะครับ 118 นะครับ 106 107 นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุด 3 ตัวนะครับ สำหรับแนวทางชุด 4 ตัวก็มี 0118 นะครับ 0106 นะครับ แล้วก็ 0107 นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดนะครับ 4 ตัว สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะกันไว้ให้ 4 คู่นะครับ ก็จะมี 00 11 66 แล้วก็ 88 ระหว่างเบิ้ลไว้ด้วยนะครับงวดนี้นะครับ ครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอพี่น้องโชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ